สวัสดีค่ะ วันนี้มีไข่มดแดงนะคะ วันนี้จะ ทำ ก้อยไข่มดแดง นะคะ เดี๋ยวอันนี้มดแดงที่เราซื้อมาแล้ว ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแหย่เองนะคะ ไปซื้อมายังมีแป้ง เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ นี่เราล้างมาแล้ว ล้างแป้งออกแล้ว นี่เห็นไหมคะ จะไม่เห็นแป้งเลย ต่อไปคือการทำให้สุก ตอนนี้ต้มน้ำอยู่นะคะ ไม่ต้องลวกนาน พอน้ำเดือดๆก็ลงแล้วก็เอาออกเลย ถึงจะอร่อยนะคะ นี่เครื่องปรุงนะคะจะมีนี่หอมแดง กระเทียม พริก ผักชี แล้วก็ต้นหอม ที่จะเราจะปรุงกับ ก้อยไข่มดแดง แล้วก็จะมีข้าวคั่ว มีพริกป่นนะคะ มีพริกป่น มีมะนาว มีผงนัวนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไข่มดแดงไปลวกก่อนนะคะ อันนี้คือลวกมาแล้วนะคะ ลวกสุกแล้ว บางคนก็ไม่ลวกค่ะ ก็ ล้างๆแล้วก็ทำกินเลย ทีนี้เราลวกให้มันสุก อ่ะ ทำเลยนะคะ บีบมะนาวใส่ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ แป๊บนึงนะคะ ผงชูรส ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น กินเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ แต่เราไม่ต้องใส่เยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีพริกสดหั่นใส่ด้วย ใส่น้ำปลา ใส่นี่อุปกรณ์ มีหัว หอมแดงแล้วก็ ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็กระเทียมที่เราหั่นไว้ ทำการ อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวไข่มดมันจะแตก เดี๋ยวไข่จะแตกนะคะ ขอชิมนิดนึง
เฮ้ย เมื่อกี้นึกว่ารีเพย์ เขามีซุปเปอร์ไซย่า
ไม่เผ็ดเท่าไหร่เลย แต่กลัวคนกินเผ็ดไม่ได้
มันก็จะคล้ายๆกันเหมือนทุกคน
คือรสชาตินี้คือตามใจตามใจชอบเลยนะคะ เราก็ปรุงพอเราได้รสชาติที่ตามใจแล้วก็ ก็เอาผักลงเลยต้นหอมกับผักชี
ทั้ง เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตักตักใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ
และโน้ตของเขาก็ใกล้ที่จะหมดงานแล้วแล้วนะไอ
ตัวล้าง เสร็จแล้วค่ะ
เขาเขาบัฟก็สาม